สวัสดีค่ะ พาชมนะคะ ปี 2018.19 เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดาค่ะ ออปชั่นด้านนอกนะคะ ก็สเกิร์ตแม็กมีครบค่ะ ครอบกระจก พร้อมมือจับ แต่งใหม่ทั้งคัน ส่วนของโซนด้านหน้า ก็จะมีกล่องกลางเท้าแขนนะคะ เครื่องเล่นจอ Android ขนาด 10 นิ้ว กล้องหน้าแบบบันทึกพร้อมกล้องหลังค่ะ คันนี้จะเป็นโทนสีไวน์แดงนะคะ แล้วก็ขลิบขาวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ บันไดมีไฟ ภายในสว่างมาก ตัดด้วยโทนสีครีมเหลืองนะคะ ทีวีจอสไลด์ไฟฟ้า 24 นิ้ว ดูหนังฟังเพลงผ่าน YouTube ได้เลยค่ะ มีบาร์ข้าง จุดชาร์จ USB รอบคัน หลังคาเป็นอ่างเดียวค่ะ รอบอ่างก็จะเป็นไฟ7สีนะคะ ตรงกลางจะเป็นอะคริลิกดำ มีไฟเล็กๆนะคะ ช่องแอร์จะกระจายอยู่รอบอ่างเลยค่ะ บอดี้สวยมาก ป้ายฟ้าแท้ ปี 2018.19 เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะคันนี้ ด้านหลังก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระ ลงเป็นเครื่องเสียงชุดใหญ่ค่ะ แอร์ไมโครบัส ความเย็นโฟทั่วทั้งคัน ตัวรถเดิมๆ บางๆกันเลยค่ะ ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะคะ ตัวรถสีเทา ดูการใช้งานค่ะ การใช้งานก็ไม่เยอะนะคะคันนี้ ไม่นะคะ อยู่ประมาณ 99,000 ค่ะ ไม่ถึงแสนนะคะ สภาพดีมาก แต่งเสร็จพร้อมใช้ มีรถให้ชมเลยค่ะ สนใจนะคะ มาชมรถจริง มาทดลองขับได้เลยค่ะ